สวัสดีครับผมนายบุญญานนท์ปริยาโพลามรหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งหกสาม หนึ่งศูนย์สองเก้า นะครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการทำก้านถีบจักรยานด้วยโปรแกรม SolidWorks นะครับ เปิดซ้อนกัน นี่ครับเริ่มชิ้นงานใหม่เป็นแบบ part นะครับนะครับ ขั้นแรกใช้ไปที่สเก็ตครับ ที่รูปแบบสี่เหลี่ยม ใช้เป็น corner rectangle แล้วกันครับ เริ่มแรกเราจะไปที่ right plane ก่อน ใช้ Control สาม โอเค นี่ครับจะ Smart Dimension นะครับ ด้านนี้ให้ยาว สิบห้า มิลลิเมตร ส่วนด้านนี้ให้ยาว เจ็ดสิบ มิลลิเมตร โอเค ต่อไปจะร่างโครงสร้างคร่าวๆนะครับ ซึ่งชิ้นแรกเรียงไปก่อนนะครับนี่นี่เราจะมากำหนดความสัมพันธ์กันนะครับเส้นแรกสองเส้นนี้ต้องเท่ากัน equal นี้ต่อไปเป็นการกำหนดขนาดนะครับนี่ครับเส้นนี้ความยาว หกสิบห้า มิลลิเมตรกำหนดไปเส้นนี้ ความยาว ยี่สิบห้า มิลลิเมตร เส้นนี้ สิบ มิลลิเมตรนะครับนี่ต้องกำหนดความสัมพันธ์ของมันยี่สิบห้า มิลลิเมตรเท่ากันนะครับจะได้มาดังรูปนะครับนี่จะทำการ extrude นะครับ แต่เราต้องมาที่ select contour นะครับ เพื่อให้มันสามารถ extrude ได้ที่รูปทั้งสองรูปนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ extrude ธรรมดา มันจะไม่ขึ้นให้นะครับ เลือกความหนาไปที่ ยี่สิบ มิลลิเมตรครับ โอเค เราก็จะได้มาแล้วนี่เราไปที่ front plane นะครับไปตัวเลือก sketch นะครับ ใช้ perimeter circle นะครับโอเคทีนี้ก็เลือกขนาดรัศมี สิบห้า หน่วย โอเค ต่อไป extrude เลือกความหนาไปที่ เท่าไหร่ ยี่สิบห้า ไม่ใช่ extrude Plane นะครับ front plane โอเคเนื่องจากชิ้นส่วนด้านล่างนี้ พื้นที่มันไม่อยู่ที่ตรง front plane แล้วเราจะสร้าง plane ขึ้นมาใหม่ครับคลิกตรงนี้ครับ ไปที่ reference geometry เลือก plane นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ plane ออกห่างจากตัวชิ้นงานนะครับ ให้ปรับให้เป็นศูนย์ โอเค จะได้ plane ใหม่ขึ้นมานะครับ ไปที่ perimeter circle เหมือนเดิมนะครับ เลือก plane ก่อน โอเค ครับ ครับ ได้แล้ว diameter สิบห้า โอเคครับจะได้มาแล้วไปก็เป็นการ extrude เหมือนเดิมนะครับ โอเค ครับขั้นตอนต่อไปเป็นการเจาะรูนะครับ ซึ่ง ที่ส่วนด้านล่าง จะเป็นการเจาะทะลุไปที่ front plane ไปที่ hole wizard ครับเลือกแบบ เจาะทะลุนะครับไปที่ isometric screw type เป็น drill size ต้องขนาด diameter ยี่สิบ ต้อง เลือกเป็นแบบ through all ครับคือทะลุทั้งหมด นะครับ ไปที่ position ทรี ดี sketch ครับแล้วก็หาเลือกให้มันอยู่จุดกึ่งกลางนะครับคลิกซ้ายหนึ่งทีคลิกขวาหนึ่งที แล้วก็จะได้แล้วนะครับ โอเค ทีนี้ไปที่ Back Plane นะครับ โดยการกด Control สอง ไปที่ Hole Wizard นะครับ เลือกหลุมแบบ Roger Ball นะครับ Asymmetric and Cross Head ถูกต้อง ไซส์ เอ็ม แปด ถูกต้องทุกอย่าง Through all Position ทรี ดี Sketch นะครับทำแบบเร็ว นี่ครับ คลิกซ้ายคลิกขวา นี่ครับก็จะได้เป็นรูปแบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไป การทำ fillet นะครับเออยังไม่จบสิ ลืมใช้ อีก ไว้เป็นการ เจาะรูสี่เหลี่ยมนะครับ ขั้นแรกเราเลือกที่ plane นี้ กดสเก็ต ไปที่สี่เหลี่ยมแบบ Center Rectangle ว่าเป็นการสร้างสี่เหลี่ยมจากจุดกึ่งกลางนะครับ ก็สร้างไป Smart Dimension ครับด้านนี้ยาวสิบ พิมพ์ไป ต่อไป ตรงนี้ถึงตรงนี้ ยาวห้า ครับ นี่ ไปเป็น extrude cut นะครับ เลือกแบบ through all นะครับก็คือจะตัดออกไปทั้งหมด เราจะได้มาเป็นแบบนี้ครับ อ่าต่อไปเป็นขั้นตอนของการ fillet เพื่อความสวยงาม นะฮะ เราก็เลือกที่เมนู fillet ขั้นแรกให้เอาที่ความยาวสามมิลลิเมตร ที่เส้นนี้ เส้นนี้ เส้นนี้ โอเค นะครับ ต่อไป เลือกที่เมนู fillet หนึ่งมิลลิเมตรนะครับ ที่ ตรงนี้ ครับไปครับ ถูกต้อง นี่ครับ แล้วก็ fillet ให้ครบทุกจุดนะครับ โอเค โอเคครับ ไปเป็นการลงสีสันเพื่อความสวยงามนะครับ คลิกที่ตรงนี้ เลือกง่ายๆนะครับเป็นสีขาวดำแล้วกันนะ นี่ครับ โอเค ก็จะเสร็จแล้วสำหรับชิ้นงาน ก้านถีบจักรยานนะครับนี่ครับขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ